สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีการปิดออฟไลน์ใน Facebook นะคะ ก็คือจากที่เรา on อยู่ แล้วเราไม่อยากให้คนอื่นเห็นหรือว่าเราจะแอบเล่นนั่นเอง สมมุติว่าเราเล่นตอนดึก เราไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเรากำลังเล่นเฟซอยู่นะคะ เราก็จะปิดเป็นออฟไลน์ไม่ให้ใครเห็นเป็นจุดสีเขียวๆนะคะ วิธีการก็คือให้เขาเข้าไปที่ Messenger ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะให้ไปที่หน้าตัวโปรไฟล์ของเรามุมบนซ้ายนะคะ แล้วไปที่สถานะกำลังใช้งานค่ะ ตอนนี้เปิดอยู่เราก็ทำการปิดเลยนะคะ แล้วก็เลือกที่ปิดค่ะ แล้วก็กดออกไปได้เลยนะคะ จากนั้นตั้งค่าใน Messenger ยังไม่พอนะคะ เราต้องไปตั้งค่าใน Facebook ด้วย เข้าไปที่แอป Facebook ค่ะ แล้วไปที่ขีด3ขีด ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่การตั้งค่า ไปที่สถานะกำลังใช้งาน ตอนนี้เปิดอยู่ให้เราทำการปิดด้วยนะคะ แล้วเราก็เลือกปิดค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เวลาที่เราออนเฟซอยู่เพื่อนๆ หรือว่าคนอื่นเจ้านายอะไรต่างๆ ก็จะไม่เห็นว่าเรากำลังใช้งาน Facebook อยู่ วิธีการนี้เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ